ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาช่องไทลินกันอีกแล้วนะคะ อ่าไทลินก็คือไทลินก็สาแบบนี้ ก็วันนี้เราจะมาแต่งตัวแบบ แบบ เป็นหัว หุ่นยนต์เว้ยแต่เน็ตรับปิงนะคะทุกคนแต่ขออภัยที่เน็ตค้างนะ ดูสิ แล้วชุดเราเมื่อไหร่จะเป็นวะ เน็ตปิงของแท้เลยทุกคน ไม่เปลี่ยน เน็ตปิงเน็ตปิง แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เอออู <laughs> ช่วยด้วยทุกคน เน็ตปิงแถมบั๊กอีกหนักด้วย ขอโทษที่ชุดเราเป็นชุด เบคอนนะคะทุกคนเพราะว่าเราอะเปลี่ยนชุดใหม่แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาแต่งตัวแบบนี้เว้ยวันนี้เราอะจะมาแต่งตัวเป็นเด็กไทยเว้ยก็คือ จะแต่งตัวหัวหุ่นยนต์อะที่เขาแต่งกันอะแต่เราไม่ชอบสไตล์นะแต่เราจะลอง สอนทุกคนแต่งดูนะอาจทุกคนอาจจะชอบนะทุกคนเดี๋ยวไปหาสร้างบ้านก่อน เดี๋ยวไปหาอุ้ยมีคนไทยด้วยอะ สวยนะ อ่ะเราไม่ได้จะมาเล่นโอ้โหบ้านที่ บ้านสุดที่รักเราไม่อยู่อะค่ะเดี๋ยวไปสร้างบ้านหลังนี้ก็ได้ ที่ที่ใครอยากได้ ใครอยากให้เราสอนแต่งตัวยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เอาวันไหนดีทุกคน อันนี้ไหม เราจะสอนทุกคนแต่งตัวกันนะ เอาบ้านเล็กๆนี่แหละจะได้มีพื้นที่ประหยัดประหยัด เน็ตเราไม่ดีอ่ะ มันมันเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ ที่ทุกคนเราขออภัยที่เน็ตเราเป็นอย่างนี้ แต่มันก็แบบ ก็เสร็จเร็วไหม แต่ขออนุญาตแบบยังไงคะทุกคน ขออนุญาตที่ช้าหน่อยนะ ที่เราโทรหาเพื่อน โอเคเริ่มเลยนะ เดี๋ยวตอนแรกเราต้องแต่งตัวเป็น เรียบร้อยทุกคนเป็นไง ก็มาหา ไอ ดี หัวกันเลย ตัวแรกขึ้นต้นด้วยตัวสี่แล้วก็ อะไรนั่นแหละทุกคนเราลืมอ่ะ <laughs> แต่ขอดูโพยแป๊บนึงนะ คืออะ ดูโพยไว้ แต่เราไม่รู้ว่าเขาใส่กันยังไงอะ คือแบบ มันใส่ยากเกินอะ แล้วเราคิดว่ามันก็พอได้นะไอหัวหุ่นยนต์เนี่ยมันก็สวยอยู่นะทุกคน แต่เราไม่ค่อยชอบเราสวยชอบหัวล่องหนมากกว่าดูสิ เป็นงี้นี่ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะนี่นี่ตามนี้เลย มันจะเป็นแบบนี้ถอดหัวออกได้นะ เป็นก็จะเป็นงี้ ใส่หัวกลับไปคืน ต่อมาก็คือทรงผม ถึงเวลาค้นหาผม ผม วาย ทู เค หรอทุกคนเขาใส่เป็นผมสีดำยาวกันใช่ไหมเขียนแบบนี้ นี่แบบนี้ ทำไมแบบช้าแปลกๆเขาใส่ทรงไหนกันหรอ เราก็ไม่รู้อะ แต่มันมีอยู่ทรงหนึ่งที่เราเคยใส่แล้วเป็นหัวที่เขาใส่กันนะ แต่เราชอบใส่หัวทรงอื่นมากกว่า เราไม่ค่อยชอบใส่ผมสีดำทุกคนมันจะดำปิดปีอะ แต่เขาใส่ปลอกแขนกันไหมอะ เราคิดว่าน่าจะเป็นปลอกแขนดำดำกับขาวนั่นแหละ อืมอืมอืมนี่ไงผมที่เขาฮิตใส่กัน เออ คือหัวโนน ทุกคนพิมพ์ว่าหน้าม้าสีดำหน้าม้า มีแต่หน้าม้าสีขาวอะ โอเคจะ มามา หัวโนนะนี่นี่อันนี้เลยทุกคนนี่ เนี่ย มันสวยหรอ ขอถามหน่อยทุกคนมันสวยหรอ แต่ชุดอะทุกคนเราพิมพ์คลิกสามครั้งไม่ได้อะเดี๋ยวคลิกให้ดูนะ เดี๋ยวคลิกคลิกคลิก เนี่ย ขออนุญาตใส่ชุดนักเรียนนะ ชุดเนี่ยทุกคนจะใส่ชุดอะไรก็ได้เพราะว่า ปกติเราพิมพ์แบบ สามขีดอย่างเงี้ย พิมพ์ว่าชุดนักเรียนไทยนะคะ เดี๋ยวใส่ขออนุญาตใส่ชุดนักเรียนดีกว่า อันนี้เข้าเลย แล้วกางเกงเขาใส่อะไรกันอะ เดี๋ยวใส่เป็นเข้ากับ ทุกคนแต่เราอะหาไอ้กางเกงที่มันเป็นกางเกงคิตตี้ไม่เจอเว้ย หาไม่เจอจริงๆขออภัยด้วยนะ เขาไม่ได้ใส่อันนี้กันหรือเปล่าอะ เขาไม่ได้ใส่อันนี้ เอ้า ต้องพิมพ์ใหม่อะเราลืมเขียนว่าไทย แล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนผิดคำสุดท้ายอะทุกคนดูสิ งอนแล้ว <laughs> ชุดนักเรียน ไทย ไทยไทย ไม่ใช่ไทยดีไทยแลนด์ละ มันจะมีอยู่กระโปรงอันนึงอะ ที่มันจะเป็น เออมันไม่เห็นแล้ว งั้นใส่ตัวนี้ก็ได้โอ้ยนี่ตัวนี้ทุกคนตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ มีสองตัวนะขออนุญาตใส่ตัวนี้ดีกว่าดูน่ารักกว่า ไม่เอาดีกว่าตัวนี้ละ หรือว่าทุกคนจะใส่ชุดหน้านาลีก็ได้นะมันฮิตเหมือนกัน ต่อ ไปเขาใส่หมวกอะไรกันอะ วาย ทู เค เหรอเราไม่รู้ว่าทุกคนว่าเขาใส่หมวกอะไรเพราะเราไม่เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีคนไทยอะ อันนี้เปล่าเขาใส่อันนี้เหรอ เนี่ย ไม่เข้าผมหัว เขาใส่อะไรกันอะ เขาใส่อย่างอะ งั้นเดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมวก วาย ทู เค เด้อ อะไรเนี่ย เฮ้ยเรารู้แล้วทุกคนมันมีชุดอันนึงอะที่เป็นชุดฮิตเหมือนกัน แล้วเหมาะกับหมวกด้วยมันเข้ากับหมวกนะเพราะว่า มันเป็นสีชมพูเว้ยมันเป็นชุด ทุกคนก็พิมพ์ตามเราเลยนะ พิมพ์ซี อะไรไม่รู้ก็พิมพ์แบบในโซคิว กดส่งแล้วก็ แล้วก็เลือกตัว ตัวเนี้ยเนี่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 ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เลยทุกคน กางเกงก็จะเป็นทุกคนพิมพ์ว่า วาย ทู เค Y อุ้ยเผื่อพิมพ์เลขเจ็ด Y ทู ก็คือเลขสองนะก็ K นะ วาย ทู เค แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนหาหาไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีกางเกงอันหนึ่งอะทุกคน ที่มันฮิตนะ ไม่ใช่ดิมันไม่ได้ฮิตแต่เราเห็นคนใส่ใน ติ๊กต็อก อะ ไม่รู้ว่ามันจะน่ารักปะเนี่ยใส่อย่างเงี้ย เนี่ยถ้ายืนเขาก็จะใส่แบบเป็น ท่ายืนแบบ แบบแบบไหนวะ แบบเนี้ยทุกคนแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะใส่รองเท้าปลาฉลามกันใช่ไหมย่าแต่เขาใส่สีอะไรก่อนคะงั้นเดี๋ยวเราเอาใส่สีชมพูก็ได้นะ เราไม่รู้ว่าเขาใส่สีอะไรขออนุญาตใส่สีชมพูเด้อ แต่สีฟ้าก็มีนะแต่ทุกคนเราขี้เกียจอะหาไอดีสีฟ้าให้ แต่ขออนุญาตใส่สีชมพูก่อนนะ ก็เป็นประมาณนี้แหละรองเท้าสีชมพูปลาฉลามแบบแบบ มันน่ารักตรงไหนอะ แต่ก็ได้อยู่นะที่แบบ แต่เราก็ชอบหมวกเท่าไหร่แต่ก็ใส่ใส่ไปเถอะ นี่ทุกคนเป็นไงแบบนี้สไตล์แบบนี้ดูดีใช่ปะ แต่งตัวตามใจชอบก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน แต่มันขาดอีกอย่างหนึ่งเว้ย มันก็คือปลอกแขน ลืมปลอกแขนแล้วลืมคุณได้ไงล่ะ ใส่ปลอกแขนกัน ทุกคนเราก็จะใส่ปลอกแขนกันเลยนะ พิมพ์ตามแบบนี้ กดส่ง นี่ แต่ยัง ก็คือได้เราเลือดเลือดเราขอบันทึกชุดก่อน ทุกคนจะบันทึกไว้ช่องไหนก็ได้แต่เราขอไว้ช่องสามนะ ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อก็ได้ทุกคนเป็นไง เดี๋ยวขอกดท่าหนึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อเอาไปลง YouTube เว้ย ไม่ได้ทำเป็นหน้าปกหรอก ทำหน้าปกไม่เป็น อ่ะเต้นเต้นเต้น เดี๋ยวเอาเต้นใหม่เต้นใหม่เต้นใหม่ก่อนเต้นใหม่ นี่เต้นเต้นเราจะเอาไปทำคลิปเว้ย ทำคลิปลง TikTok แล้วก็ใน YouTube นี่แหละคลิปสั้นนะ ฝากไปดูกันด้วยล่ะ ก็ ที่ทุกคนชอบกันก็ฝากไปดูด้วยเด้อ